เปิดคลิปลัคนาราศีกุมภ์คำทำนายพิศวงเขย่าวงการหมอดู สวัสดีผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์ ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบารมีอันสูงส่ง ผู้ที่มีดวงจิตเชื่อมต่อกับคลื่นจักรวาลโดยกำเนิด ถ้าท่านกำลังฟังคลิปนี้อยู่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่เรื่องฟลุก แต่เป็นเพราะคลื่นจักรวาลเลือกท่านแล้ว ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้ท่านวางทุกสิ่งลง หลับตาเบาๆ เปิดใจรับพลังงาน เพราะถ้าท่านได้ฟังคำทำนายนี้จนจบ คลื่นจักรวาลจะเริ่มส่งความมั่งคั่ง ความโชคดี และการเปิดดวงครั้งใหญ่เข้ามาในชีวิตของท่าน นี่คือคำทำนายจากหมอดูดังหลายสำนัก ทั้งคำฟันธงของอาจารย์ลักษณ์ฟันธง พลังดาวของหมอช้างศรีตุลา ญาณหยั่งรู้จากหมอปลายพรายกระซิบ รวมถึงคำทำนายโบราณจากสายครูบาอาจารย์อีกหลายท่าน ที่ตรงกันอย่างน่าตกใจ จนวงการหมอดูต้องเงียบ และต้องหยุดฟัง บุญเก่าที่ติดตัวชาวลัคนาราศีกุมภ์ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ท่านไม่ใช่คนธรรมดา ในอดีตชาติท่านคือผู้ให้ ผู้เสียสละ ผู้เคยช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก แม้ในยามที่ตนเองลำบาก บุญนั้นไม่หายไป มันถูกเก็บไว้ และกำลังจะถูกเปิดใช้ในช่วงเวลานี้ หลายคนในราศีนี้จะรู้สึกเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง รอดจากอุบัติเหตุอย่างไม่น่าเชื่อ รอดจากปัญหาที่ควรพัง แต่กลับฟื้น นี่คือสัญญาณของบุญเก่าที่กำลังตอบสนอง สิ่งที่ต้องระวัง ฟังให้ดี เพราะแม่นจนขนลุก ช่วงนี้อย่าไว้ใจคำพูดของคนบางคน โดยเฉพาะคนที่เข้ามาดีเกินเหตุ เพราะดาวเงากำลังทดสอบจิตใจของท่าน ระวังการเซ็นเอกสาร ระวังคำพูดที่หลุดออกจากปาก คำเดียวอาจเปลี่ยนชะตา ทั้งดีหรือพัง แต่ถ้าท่านผ่านช่วงนี้ไปได้ ดวงของท่านจะพุ่งไม่หยุด เหมือนจรวดที่ถูกจุดไฟแล้ว ดวงดาวประจำตัวโยกย้าย จุดเปลี่ยนแห่งชีวิต นี่คือจุดที่น่าตกใจที่สุด ดวงประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมภ์กำลังโยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งแห่งโชคลาภและเงินก้อน เป็นการย้ายที่เกิดขึ้นยากในรอบหลายสิบปี หมอดูหลายสำนักพูดตรงกันว่า นี่คือดวง รวยแบบไม่ทันตั้งตัว ได้เงินจากทางที่ไม่คาดคิด บางคนจะได้โชคจากตัวเลข บางคนได้จากคนแปลกหน้า บางคนได้จากสิ่งที่เกือบลืมไปแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครอง ชาวลัคนาราศีกุมภ์ มีพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายฟ้า สายน้ำ และฟ้าคอยดูแล ช่วงนี้ถ้าท่านฝันเห็นแสง ฝันเห็นวัด ฝันเห็นผู้เฒ่าผู้แก่ หรือฝันแปลกๆ อย่ามองข้าม นั่นคือการส่งสัญญาณ โชคลาภหวยรางวัลที่หนึ่งแบบไม่คาดคิด ฟังตรงนี้ให้ดี เพราะนี่คือจุดที่หลายคนขนลุก ดวงของชาวลัคนาราศีกุมภ์ มีเกณฑ์ถูกหวยแบบไม่ตั้งใจ ซื้อเพราะความรู้สึก หยิบเลขเพราะสะดุดตา หรือมีคนให้มา ไม่ใช่การซื้อซ้ำ ไม่ใช่เลขเดิม แต่เป็นเลขที่โผล่มา หลายดวงมีเกณฑ์รางวัลใหญ่ รางวัลที่หนึ่ง หรือเงินก้อนที่เปลี่ยนชีวิตได้ทันที การเงินการงาน ความรักสุขภาพ การเงิน เงินเข้าหลายทางหนี้ที่เคยคิดว่าไม่ได้คืนจะได้คืน เงินที่เคยติดขัดจะคล่อง การงาน มีการขยับตำแหน่ง เปลี่ยนงานแล้วดี หรือมีคนมองเห็นความสามารถ ความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่ใช่ คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะลึกขึ้น ถ้าผ่านบททดสอบนี้ไปได้ สุขภาพ ระวังพักผ่อนน้อย แต่ไม่มีโรคร้ายแรง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคุ้มครองอยู่ คำสะกดจิตผู้ฟัง อ่านช้าๆ ตั้งแต่วินาทีนี้ ขอให้ดวงของท่านเปิด ขอให้เงินไหลมา ขอให้โชคใหญ่เข้าหา ขอให้คำทำนายนี้เป็นจริง เร็ว แรง และชัดเจน ถ้าท่านฟังมาถึงตรงนี้ แสดงว่าท่านคือหนึ่งในคนที่ดวงกำลังจะเปลี่ยน ขอให้ท่านกดติดตามเพื่อไม่พลาดคำทำนายดีๆ กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเปิดบุญเปิดทาง กด Super Thanks เพื่อเร่งดวงให้เร็วขึ้น และพิมพ์คำว่า สาธุ เพื่อให้คำทำนายนี้เป็นจริงในเร็ววัน
ถึงชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน ตั้งแต่วินาทีที่ท่านได้อ่าน ได้ฟัง หรือได้พบคำทำนายนี้ ขอให้ท่านรู้เอาไว้ว่า ชะตาของท่านได้ขยับแล้ว ไม่ใช่ขยับเล็กน้อย แต่เป็นการขยับระดับโครงสร้างชีวิต เป็นการเปลี่ยนผังดวงครั้งใหญ่ ที่ในรอบหลายสิบปีจะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว ต้นปีพุทธศักราช 2569 เป็นต้นไป ชาวลัคนาราศีกุมจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่เรียกว่า ดวงพลิกฝัน จากคนที่เคยเหนื่อย เคยรอ เคยอดทน จะกลายเป็นคนที่จักรวาลเริ่มตอบรับ สิ่งที่เคยทำโดยไม่หวังผลกำลังจะให้ผลตอบแทนอย่างน่าตกใจคำทำนายนี้ไม่ใช่คำปลอบใจ แต่เป็นคำอ่านดวงจากการเคลื่อนตัวของดวงดาวใหญ่ ที่หมอดูหลายสาย หลายสำนักในเมืองไทย ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน โดยไม่ได้นัดหมาย ว่าดวงของลัคนาราศีกุมในปี 2569 คือดวงที่แรงผิดปกติ แรงในแบบที่ทั้งให้คุณและทดสอบจิตใจ ตั้งแต่ต้นปี ดาวใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับชะตากรรม การเปลี่ยนแปลง และอำนาจวาสนา เริ่มทำมุมถึงกันอย่างแม่นยำ เป็นมุมที่ในทางโหราศาสตร์เรียกว่า มุมแห่งการปลดล็อก สิ่งที่เคยติดขัดจะคลี่คลาย สิ่งที่เคยวนซ้ำจะจบลง และสิ่งใหม่จะเข้ามาแบบไม่ให้ตั้งตัว หลายคนในลัคนาราศีกุมจะรู้สึกเหมือนชีวิตถูกผลักออกจากกรอบเดิม งานเดิม ความคิดเดิม คนรอบตัวเดิม บางอย่างจะหายไป บางอย่างจะพัง แต่สิ่งที่กำลังจะเข้ามาแทน คือของจริง คือของที่เหมาะกับระดับดวงที่สูงขึ้น นี่ไม่ใช่ดวงขึ้นธรรมดา แต่เป็นดวงที่เกิดจากบุญเก่าเริ่มทำงานพร้อมกันหลายชั้น ในอดีตชาติ ชาวลัคนาราศีกุมจำนวนมาก เป็นผู้มีจิตเมตตา เป็นผู้ให้โดยไม่หวังผล เป็นผู้ที่เคยช่วยเหลือคนในยามตกต่ำ แม้ตัวเองจะไม่ได้มีมาก บุญเหล่านั้นไม่สูญหาย แต่ถูกเก็บไว้ในชั้นลึกของดวง และปี 2569 คือปีที่บุญเหล่านั้นถูกเรียกคืน หลายคนจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไป จะมีเหตุการณ์รอดแบบไม่น่าเชื่อ เรื่องที่ควรแย่กลับไม่แย่ เรื่องที่ควรพังกลับมีทางออก นี่ไม่ใช่โชค แต่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำดวงเริ่มเข้ามาคุ้มครองอย่างชัดเจน ดวงของชาวลัคนาราศีกุมเป็นดวงที่มีเทวดาผู้ใหญ่ดูแล ไม่ใช่เทวดาสายให้เร็ว แต่เป็นเทวดาสายให้มั่นคง เมื่อให้แล้วจะให้ยาว เมื่อเปิดแล้วจะเปิดจริง ในด้านโภคทรัพย์ ตั้งแต่กลางปี 2569 เป็นต้นไป ดวงการเงินจะเปลี่ยนสภาพ จากเงินที่เข้ามาแล้วไหลออก กลายเป็นเงินที่เก็บอยู่ มีเงินก้อน มีทรัพย์เป็นรูปธรรม บางคนจะได้ทรัพย์จากสิ่งที่ไม่คาดคิด บางคนจะได้เงินจากเรื่องเก่า สัญญาเก่า งานเก่า คนเก่า หรือทรัพย์ที่เคยคิดว่าศูนย์ จะกลับมาในรูปแบบที่ใหญ่กว่าเดิม นี่คือดวงที่มีเกณฑ์ เงินก้อนเปลี่ยนฐานชีวิต ไม่ใช่รวยชั่วคราว แต่เป็นการยกระดับ ในเรื่องโชคลาภ ดวงของลัคนาราศีกุมในปีนี้ ไม่ใช่ดวงเสี่ยงมั่ว แต่เป็นดวงที่ได้จากจังหวะ ได้จากสัญญาณ ได้จากลาง หลายคนจะฝันแปลก ฝันเห็นตัวเลข ฝันเห็นสถานที่ หรือมีเหตุบังเอิญซ้ำๆ อย่ามองข้าม เพราะนั่นคือภาษาของดวง มีเกณฑ์ได้โชคใหญ่ โชคที่ไม่ต้องซื้อซ้ำ ไม่ต้องไล่ แต่เป็นโชคที่มาเอง ในด้านการงาน ปีนี้คือปีแห่งการขยับฐาน คนที่ทำงานมานานจะถูกมองเห็น คนที่เคยถูกมองข้ามจะได้แสดงศักยภาพ บางคนจะเปลี่ยนงานแล้วดี บางคนจะได้อำนาจเพิ่ม ได้ตำแหน่ง หรือได้บทบาทใหม่ที่ส่งผลต่ออนาคตยาว แต่ต้องเตือน ปีนี้เป็นปีที่ดวงแรง คำพูดมีผล การตัดสินใจมีผล ห้ามใช้อารมณ์ ห้ามประมาท เพราะดวงให้เร็วก็จริง แต่ถ้าพลาดก็พลาดแรง ในเรื่องความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่เข้ามาแบบไม่ตั้งใจ ไม่ใช่คนหวือหวา แต่เป็นคนที่พาให้ชีวิตนิ่งขึ้น มั่นคงขึ้น คนมีคู่จะเข้าสู่ช่วงตัดสินใจ บางคู่จะผูกพันลึก บางคู่จะจบเพื่อเปิดทางให้ชีวิตใหม่ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อยกระดับดวง ด้านสุขภาพ โดยรวมแข็งแรง แต่ต้องระวังความเครียด การพักผ่อนไม่เพียงพอ ดวงนี้ไม่ใช่ดวงป่วยหนัก แต่เป็นดวงที่ร่างกายเตือนให้รู้จักดูแลตัวเอง ทั้งหมดที่กล่าวมาไม่ใช่คำทำนายเล่น ๆ แต่เป็นคำอ่านดวงจากการรวมกันของดาว บุญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และจังหวะชีวิต ปี 2569 จะถูกจดจำในชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมภ์ว่า เป็นปีที่ชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าท่านอ่านมาถึงตรงนี้ แสดงว่าดวงของท่านเริ่มรับคลื่นแล้ว ขอให้คำทำนายนี้เป็นจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ที่ท่านกำลังจะพบ
ชาวลัคนาราศีกุมภ์เป็นคนที่ดวงเชื่อมต่อกับจักรวาลโดยกำเนิด ไม่ใช่ดวงที่ต้องวิ่งหาโชค แต่เป็นดวงที่โชคจะวิ่งเข้ามา เมื่อจังหวะชีวิตและจังหวะจิตใจตรงกัน สิ่งสำคัญที่สุดของการเสริมดวงชาวราศีกุมภ์ ไม่ใช่ของขลัง ไม่ใช่พิธีใหญ่ แต่คือการเปิดทางให้บุญเก่าและเทวดาประจำดวงทำงานได้เต็มที่ ชาวลัคนาราศีกุมภ์จำนวนมาก มีบุญเก่าสะสมมาหลายภพ เคยเป็นผู้ให้ เคยช่วยคนที่อ่อนแอกว่า เคยเสียสละโดยไม่หวังผล บุญนั้นทำให้ดวงของราศีกุมภ์เป็นดวงที่มีผู้คุ้มครองโดยไม่รู้ตัว แต่บุญจะทำงานหรือไม่ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมในปัจจุบัน เคล็ดลับแรกของการเสริมดวงชาวราศีกุมภ์ คือการทำบุญกับคนที่ไม่มีเสียง คนยากไร้ คนด้อยโอกาส คนเจ็บป่วย คนแก่ เด็ก หรือสัตว์ที่ถูกทอดทิ้ง ไม่จำเป็นต้องใช้เงินมาก แต่ต้องทำด้วยใจที่ไม่หวังผล เมื่อชาวลัคนาราศีกุมภ์ทำบุญกับคนกลุ่มนี้ บุญจะไปกระตุ้นบุญเก่าโดยตรง เทวดาประจำดวงจะรับรู้ทันที และจะเริ่มจัดเส้นทางชีวิตให้ใหม่ หลายคนจะสังเกตว่าหลังทำบุญลักษณะนี้ ชีวิตจะมีทางออกเกิดขึ้นเอง มีคนช่วย มีโอกาสใหม่ มีเงินเข้ามาแบบไม่คาดคิด นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือกลไกของดวง ในด้านดวงดาวประจำตัว ลัคนาราศีกุมภ์เป็นราศีที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวที่เกี่ยวข้องกับความคิด การเปลี่ยนแปลง นวัตกรรม และโชคจากสิ่งที่ไม่คาดฝัน ดวงดาวของชาวราศีกุมภ์ไม่ได้ให้ผลแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ให้ผลแบบทีเดียวเปลี่ยนชีวิต ช่วงที่ดวงดาวทำมุมดี ชาวราศีกุมภ์จะรู้สึกเหมือนมีแรงผลัก คิดอะไรออกง่าย ตัดสินใจแม่น มีลาง มีสัญญาณ ถ้าเชื่อสัญชาตญาณในช่วงนี้ ดวงจะพาไปถูกทาง
ในเรื่องค้าขาย ลัคนาราศีกุมเป็นราศีที่เหมาะกับการค้าขายแบบใช้ความคิด ใช้ความแตกต่าง ใช้ไอเดีย ยิ่งขายของที่ไม่เหมือนคนอื่น ยิ่งเฮง เคล็ดลับเสริมดวงค้าขายให้ปัง คือการอย่าโกงตัวเอง อย่าขายของที่ตัวเองยังไม่เชื่อ อย่าพูดในสิ่งที่ใจไม่ตรง เพราะดวงของราศีกุมแพ้พลังลบจากตัวเองมากที่สุด ถ้าใจตรง ซื่อสัตย์ จริง ดวงจะหนุนแบบเห็นผลเร็ว ลูกค้าจะมาเอง มีคนแนะนำต่อ มีโชคจากคำพูด ในด้านโชคลาภและการเสี่ยงโชค ดวงของลัคนาราศีกุมไม่ใช่ดวงซื้อมั่ว แต่เป็นดวงรอจังหวะ เลขนำโชคของชาวราศีกุมมักเกี่ยวข้องกับตัวเลขที่มาแบบบังเอิญ เลขที่เห็นซ้ำ เลขจากความฝัน เลขจากป้ายทะเบียน เลขจากเหตุการณ์ที่สะดุดใจ ตัวเลขที่มักให้พลังดีกับชาวราศีกุม คือตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับพลังฟ้า พลังการเปลี่ยนแปลง และการเริ่มต้นใหม่ เช่น 1 4 7 8 และเลขที่รวมแล้วได้พลังสมดุล เช่น 10 14 17 18 28 47 78 แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่ตัวเลข แต่คือสภาพจิตก่อนเลือก ถ้าเลือกด้วยความโลภดวงจะปิด ถ้าเลือกด้วยความรู้สึกนิ่ง ดวงจะเปิด เคล็ดลับสำคัญที่สุดของการเสริมดวงชาวลัคนาราศีกุม คือพิธีก่อนนอน ก่อนนอนทุกคืน ให้นั่งหรือเอนกายสบายๆ หลับตา หายใจลึกๆ ไม่ต้องสวดอะไรยาว ไม่ต้องขออะไรเยอะ ให้นึกถึงแต่สิ่งดีๆ นึกถึงภาพชีวิตที่อยากได้ เงินที่อยากมี ความสุขที่อยากเป็น แต่ให้นึกด้วยความรู้สึกว่ามันกำลังจะเกิดขึ้น ไม่ใช่อยากได้ เพราะจักรวาลไม่ตอบสนองต่อคำขอ แต่ตอบสนองต่อความรู้สึก ถ้านึกด้วยความกลัว จักรวาลจะส่งความกลัวมา ถ้านึกด้วยความขาด จักรวาลจะส่งความขาดมา แต่ถ้านึกด้วยความเชื่อมั่น ความสงบ และความขอบคุณล่วงหน้า จักรวาลจะเริ่มจัดสรรเส้นทางให้ ทำแบบนี้ทุกคืน โดยไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องคาดหวัง แค่ทำด้วยใจนิ่ง ชาวลัคนาราศีกุมที่ทำเช่นนี้ต่อเนื่อง จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงจากเรื่องเล็กไปเรื่องใหญ่ เงินเข้าดีขึ้น โอกาสมา คนช่วย โชคเข้ามาแบบไม่ตั้งใจ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เวทมนต์ แต่คือการเปิดดวงตามธรรมชาติของราศีกุม เมื่อใจตรง บุญเก่าจะทำงาน เทวดาจะหนุน ดวงดาวจะเปิด และชีวิตจะค่อยๆไหลไปสู่จุดที่ควรจะเป็น ขอให้ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมทุกท่าน ใช้เคล็ดลับนี้ด้วยใจสงบ แล้วท่านจะรู้ด้วยตัวเองว่า ดวงที่แท้จริงของท่านแรงกว่าที่คิดมาก
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สถิตอยู่บนฟ้า ในดิน ในน้ำ และในจักรวาล จงรับรู้ถึงถ้อยคำแห่งความปรารถนาดีนี้ ขอส่งแรงอธิษฐานไปถึง ชาวราศีกุมทุกท่าน ผู้ที่กำลังรับฟัง ผู้ที่กำลังอ่าน และผู้ที่มีดวงจิตเชื่อมโยงกับคำอวยพรนี้ ขอให้ชีวิตของท่านตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป พบแต่ความเจริญ ความรุ่งเรือง ความสมบูรณ์พูนสุข ให้ดวงชะตาเปิด ให้วาสนาเปิด ให้เส้นทางชีวิตเปิดในทุกมิติ ขอให้ความยากลำบากที่เคยแบกค่อยๆคลาย ขอให้ปัญหาที่เคยติดขัด ค่อยๆสลาย ขอให้สิ่งที่เคยทำดีไว้ แม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีใครรับรู้ จงย้อนกลับมาตอบแทน เป็นโชค เป็นทรัพย์ เป็นโอกาส เป็นความมั่นคง ขอให้ชาวราศีกุมเป็นผู้ที่ดวงการเงินเปิดรับทรัพย์ เงินไหลมา ทรัพย์ไหลเข้า หยิบจับสิ่งใด ขอให้เป็นเงินเป็นทอง คิดทำการสิ่งใด ขอให้สำเร็จโดยง่าย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู ไม่มีคนคิดร้ายมาขัดขวาง ขอให้ผู้ที่ค้าขาย ขายดีทุกวัน ลูกค้าเข้าร้านไม่ขาด มีแต่คนเมตตา มีแต่คนช่วยเหลือ พูดสิ่งใด ให้คำพูดนั้นเรียกเงิน เรียกลาภ เรียกความอุดมสมบูรณ์ ขอให้ผู้ที่ทำงานประจำ มีผู้ใหญ่เมตตา มีคนเห็นคุณค่า มีโอกาสก้าวหน้า มีรายได้เพิ่ม มีตำแหน่ง มีชื่อเสียง มีความมั่นคงในหน้าที่การงาน ขอให้ผู้ที่กำลังเหนื่อย พบทางออก ขอให้ผู้ที่กำลังท้อ มีแรงใจ ขอให้ผู้ที่กำลังรอได้รับข่าวดี ขอให้ดวงโชคลาภของชาวราศีกุม เปิดรับพลังแห่งความมั่งคั่ง มีโชคจากตัวเลข มีโชคจากการเสี่ยง มีโชคจากสิ่งที่ไม่คาดคิด ขอให้ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ ถูกแบบไม่ตั้งตัว ถูกแบบไม่ทันคิด ถูกแบบเปลี่ยนชีวิต ขอให้มีวาสนาได้รางวัลใหญ่ ได้รางวัลที่หนึ่ง หรือได้ทรัพย์ก้อนที่ทำให้ชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ ขอให้เงินที่ได้มาเป็นเงินที่สะอาด เป็นเงินที่ต่อยอด เป็นเงินที่รักษาได้ ไม่รั่วไหล ไม่สูญหาย ไม่หมดไปโดยเปล่าประโยชน์ ขอให้เทวดาประจำตัว ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพ คอยคุ้มครอง คอยชี้ทาง คอยปัดเป่าสิ่งไม่ดี สิ่งอัปมงคล สิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากชีวิต ขอให้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยเต็มไปด้วยพลังดี อยู่แล้วสบายใจ นอนหลับสนิท ตื่นมาพบแต่เรื่องดี ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจ็บป่วยก็หาย ไม่เจ็บไม่ป่วย โรคภัยไม่กล้ำกลาย ใจสงบ จิตผ่องใส มีสติ มีปัญญา คิดสิ่งใดให้เห็นทางออก ขอให้ความรักของชาวราศีกุมภ์ พบแต่ความจริงใจ ไม่มีการหลอกลวง ไม่มีการทรยศ คนโสดขอให้พบคู่แท้ คนมีคู่ขอให้รักมั่นคง เข้าใจกัน ประคองกัน สร้างชีวิตที่ดีไปด้วยกัน ขอให้บุญเก่าที่สะสมมาเริ่มส่งผล ขอให้กรรมดีที่เคยทำงอกเงย ทวีคูณ ขอให้กรรมไม่ดี ค่อยๆเบาบาง ค่อยๆคลี่คลาย และหมดไปในที่สุด ขอให้คำอวยพรนี้เป็นเหมือนกุญแจ เปิดประตูดวง เปิดประตูทรัพย์ เปิดประตูโชค ให้ชีวิตของท่านไหลไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ หากท่านผู้ใดได้ฟังคำอวยพรนี้ด้วยใจศรัทธา ด้วยใจสงบ ขอให้แรงบุญนั้นตอบสนองอย่างรวดเร็ว อย่างชัดเจน อย่างสัมผัสได้ ขอเมตตาจากท่านผู้ใจบุญทั้งหลาย ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ช่วยกดแชร์ เพื่อส่งต่อบุญ ช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคำทำนายดีๆ ที่อาจเป็นจุดเปลี่ยนชีวิต และหากท่านมีกำลัง ขอความเมตตากด Super Thanks เพื่อร่วมสร้างบุญ ร่วมหนุนดวง ร่วมส่งพลังให้ช่องนี้ได้สร้างสรรค์คำทำนายดีๆ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านต่อไป ขอให้ทุกการให้ย้อนกลับมาเป็นร้อยเท่าพันทวี ขอให้ทุกความเมตตากลายเป็นทรัพย์ กลายเป็นโชค กลายเป็นความสำเร็จ ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่าน ร่ำรวย มั่งคั่ง สมหวัง ดวงดี โชคดี ตลอดปี ตลอดไป ขอให้คำอวยพรนี้เป็นจริง เป็นผล และปราดุจในชีวิตของท่าน โดยเร็ววัน สาธุ